อยากจะทำคลิปแบบนี้ ตัดต่อง่ายๆได้ตามนี้เลยครับ ไปที่แอป CapCut ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับเพิ่มโปรเจกต์ใหม่จิ้มบวกเข้าไปนะครับ เลือกคลิปที่จะนำมาตัดนะครับ คลิปตัวนี้นะครับ ตอนถ่ายทำนะครับ ผมถ่ายทำโดยใช้ขาตั้งกล้องเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเลื่อนหาตำแหน่งที่ผมต้องการจะใช้งานก่อนนะครับ เอาเจ้าตัวนี้ก่อนครับ เลื่อนหาครับ ตึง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 นะครับ เอาโทรศัพท์แปะดีกว่าให้เห็นโทรศัพท์ด้วยดีกว่าครับให้เห็นโทรศัพท์นี้ด้วย แปะปักเข้าไปนะ ตรงนี้ครับ แบ่งฉากครับ ผมลบส่วนหน้าออกไปก่อนนะครับ ปั๊บนะครับ เลื่อนก่อนครับ เอาเจ้าตัวนี้ให้เสร็จก่อนครับ เลื่อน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 ไปตำแหน่งที่ ทำท่าเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้พอครับ แบ่งฉากครับ เสร็จแล้วผมทำการลบเสียงนิดนึงนะฮะ ไม่อยากให้มีเสียงดังนะครับ ลดลงมาแล้วศูนย์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ติ๊กถูกเข้าไปนะครับ แล้วก็ขอปรับความเร็วนะครับ ของคลิปขึ้นนิดนึงนะครับ เลื่อนหาเครื่องมือปรับความเร็วนะ นี่ครับ ปรับมาสักเล็กน้อยนะ สัก10 วิก็พอมั้งเดี๋ยวนะดูก่อนประมาณนี้ก่อนฮะติ๊กถูกไปก่อนครับ หลังจากนั้นนะครับ มาดูไอ้ตัวด้านหลังเราครับ นี่ตัวนี้ครับ ตัวที่เราทำท่านะครับ เขย่าเขย่าเขย่าครับ เราทำท่าพ่นสีนะครับ จิ้มลงไปก่อนครับ ลบออกก่อน ทำท่าพ่นสีจืดหนึ่งครั้งปืดอีกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ทำมือยกนี้โอเคครับ แบ่งฉากครับ ลบส่วนท้ายออกไปเลยครับ แล้วก็จับเจ้าคลิปตัวนี้นะฮะตัวที่หมุนๆเนี่ยครับ ลงมาด้านล่างด้วยเครื่องมือภาพซ้อนครับ เลื่อนหาเครื่องมือภาพซ้อนนะครับ จึกครับ เหมือนจะช้าไปนะครับ เหมือนช้าไป ปรับความเร็วอีกนิดหนึ่งครับ ปรับความเร็วเพิ่มนิดหนึ่งครับ ตึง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  ลองดูนิดหนึ่งครับ ประมาณนี้ ได้ไหม นะครับ ได้อยู่ครับตึงตึงได้อยู่ได้อยู่ อ่ะประมาณนี้ครับ ทีนี้นะครับ เราทำการมาสครับ เลื่อนหาเครื่องมือที่มีชื่อว่ามาสครับ แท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 ตีนะครับ ผมจะใช้ตัว สี่เหลี่ยมนี้นะครับ ครับใช้มาสแบบนี้นะครับ นี่ครับ มาตำแหน่งนี้ก่อนครับ ผมเพิ่มปรับนิดนึงกันปรับขนนกให้มันได้ก่อนประมาณนี้ครับ ทีนี้นะครับ ผมก็จะจับมาไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็ปรับขนาดลงเล็กนึงก่อน มันอยู่ตรงนี้ซ่อนก่อนตรงนี้นะครับ จิ้มที่ keyframe หนึ่งครั้งครับ แล้วเลื่อนครับ ตำแหน่งที่เริ่มฉีดครับ จึ๊กตรงนี้นะครับ เริ่มฉีดทำท่าฉีดสเปรย์นะ จิ้ม keyframe อีกหนึ่งครั้งครับ ผมก็เลื่อนเจ้าตัวนี้มาครับ นะครับ ตำแหน่งที่หยุดแล้วครับตึ๊ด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 ตรงนี้ ตำแหน่งตรงนี้ครับ ตำแหน่งตรงนี้จะมาอยู่ตรงนี้ครับปึ๊ดนี่ครับ แล้วก็ขยายขึ้นหน่อย นี่ครับ ดูนะ ทำท่าพ่นฟืดนี่ครับจึ๊กแล้วก็หยุดไว้ครับ แล้ว ตรงนี้ครับ จิ้มอีกทีหนึ่งครับ keyframe ทีหนึ่งพ่นต่อครับ ดึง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 ลงมาข้างล่างแบบนี้ นะครับ ตรงไหนตำแหน่งสุดท้ายดึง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 ตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้นะครับ ปึ๊บตรงนี้นะครับ เราก็ทำการเลื่อนมานี่เลยครับ ขยับเลยครับ ไหนตรงสุดท้ายตรงนี้นะแป๊บ นะครับจะดูนิดนึงก่อนนะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงสิ ตามมือเลยครับตึ๊ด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 ตามมือเลยโอเคเลยนะ เยี่ยมเลยนะ ผมปรับให้มันเต็มแบบนี้เลยดีกว่า ติ๊กถูกขึ้นไปครับเรียบร้อยครับแค่นี้เราก็ได้คลิปมาใช้งานเลยครับ นะครับตึ๊ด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 เรียบร้อยครับตัดส่วนท้ายเท่ากันครับแบ่งฉากครับหดมาเท่ากัน แล้วก็ export ไปใช้งานครับ
คุณจะตัดต่อได้ คุณจะถ่ายคลิปสวย แล้วคุณจะรวยด้วยคอนเทนต์อาจารย์เปี๊ยกสอนถ่ายทำครับ